เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะคะ เมื่อสาวใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวตลกดังอย่างจตุรงค์ มกจ๊ก นั้นได้ออกมาโพสต์ภาพสวมบทดาราหน้าใหม่ งานนี้บอกเลยนะคะว่าสวยจนจำไม่ได้ทำเอาคนบันเทิงแห่คอมเมนต์ไอจีแทบแตกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลูกไม้ที่ตกไม่ไกลต้นจริงๆนะคะสำหรับสาวใบเฟิร์นหรือว่าใบเฟิร์น พัสกรพลบูรณ์พิธีกรนักแสดงชาวไทย เป็นลูกสาวของนักแสดงแล้วก็ตลกชื่อดังอย่างคุณจตุรงค์พลบูรณ์และก็เป็นลูกสาวคนแรก อีกทั้งนะคะ เธอนั้นยังมีน้องสาวต่างมารดาหนึ่งคนค่ะ คือณัชชาภาพลบูรณ์หรือว่าน้องปุยฝ้ายเคยแสดงละครเรื่องวัยซนคนมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงเหมือนกัน โดยงานนี้ค่ะสาวใบเฟิร์นนะคะ เข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2003 และก็ยังได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพอีกด้วย และต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันนะคะ สาวใบเฟิร์น พัสกรเนี่ยก็มีผลงานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งละครโทรทัศน์หรือซิทคอม แล้วก็ภาพยนตร์มากมาย โดยสาวใบเฟิร์นเริ่มแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องลูกตลกตกไม่ไกลต้น ต่อด้วยโกยเถยโยม แล้วก็อีกต่างๆอีกมากมายนะคะ ทั้งนี้เธอก็ยังเป็นพิธีกรรายการดังๆ ซึ่งเราก็จะเห็นหน้าเห็นตาคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีค่ะ และล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาขยี้ตารัวๆค่ะ เมื่อเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเปิดภาพล่าสุดสาวใบเฟิร์น พัสกรกัน บอกเลยว่างานนี้สวมบทดาราหน้าใหม่สวยจนจำกันไม่ได้ ซึ่งสาวใบเฟิร์น พัสกรนะคะ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเอง โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ งานนี้บอกเลยว่าท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิเช่น สาวต้นหอมศกุนตลานะคะ ที่เธอนั้นเพิ่งทำหน้ามาใหม่ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมต้องมาสวยแข่งกลัวกูแต่งก่อนหรา ในขณะที่คุณหนิงปานิตาก็คอมเมนต์ว่าสวยมาก ขณะที่ทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างแอมพิรวัตรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่างามระเบิด ซึ่งบอกเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเปิดภาพสาวใบเฟิร์น พัสกรกันชัดๆขณะที่ชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็เข้ามาการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวใบเฟิร์นสวยมากจริงๆ งานนี้เธอนั้นเนี่ยจะสวยขนาดไหน เราไปชมภาพล่าสุดพร้อมๆกันเลยค่ะ